มาฮะเรามากันอย่างต่อเนื่องนะครับผมการคลิปยาว นะครับมาดูกันชั้นที่ห้าชั้นที่หกเนาะว่าจะเป็นยังไงนะ อันนี้ก็ต้องการลมสามนะครับเป็นธาตุน้ำต้องการธาตุลมสาม โอเค สามตัวแค่สามตัวนะนอกนั้นธาตุอื่นใส่อะไรเข้าไปก็ได้ แต่ต้องมีธาตุลมสามตัว นะครับแล้วก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับว่าน้องแดน่านะ น้องดาวี่ไหมแรงดีนะครับผมธาตุลมนะ ธาตุลมอย่างต่ำสามตัวนะธาตุลมตัวละครมัน ไม่ค่อยเยอะผมก็มีตัวละครครบทุกตัวแล้วนะ แต่ธาตุลมมันก็ตัวใหญ่เป็นสามดาวแล้วก็เป็นตัวแบบเป็นตัวเขาเรียกว่าตัวอะไรอะตัว defense อะอะไรอย่างเงี้ย เป็นตัวสายกันนะครับผมจบ turn ละ turn แบบ turn แรกอะยากนะครับอ่าผมเป็นอย่างนี้ละกัน แล้วก็เอาเป็นตัวเวทหมู่แรงๆ burst burst ไปเลยนะครับ เพราะว่าเขาจำกัดแค่ลมสามเนาะผมก็เอาจริงๆพี่เกรเนี่ยก็ดีนะพี่เกรเนี่ย พี่เกรยิงแรงนะครับเอาเกรไปแล้วกันเพราะมันแพ้ธาตุเนาะ ผมก็เอาตัว burst ไป สักตัวหนึ่งหรือว่าจริงๆเราไม่ต้องเอา burst ไปก็ได้นะแต่เอาตัวเป็นตัวเพิ่ม chain ไป ดีกว่าไหมเออเพราะว่าใช้น้อยด้วยลองดูฮะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเล่นไม่เป็นนะผม ไปฮะชั้นห้าครับ ขอให้ผ่านนะครับถ้าไม่ได้ยังไงก็กลับมาเซตตัวใหม่ นะครับ ลองดูผมว่าได้นะ บัฟ บัฟก่อนเลย มิสเตอร์เกรย์ของเรา อันนี้จริงๆไม่ต้องโฟกัสยิงก็ได้นะผมเอามา ติดไว้เฉยอะ แต่บอสอยู่นี่นะครับผมลองคำนวณก่อน อ่ะปึ๊บปั๊บอันนี้ก็ตีตัวนู้นอ่ะ นี้เตะแก้วไปแถวหลัง แล้วก็ ดาวี่ก็อันนี้ถ้าถ้าเตะแก้วไปตายหมดเราก็จะตีบอสได้เลยนะครับแล้วก็เกปักธงอีกรอบหนึ่ง นะครับอ่ะลองดูฮะ เกตัวนี้เป็นแวนการ์ดเกนะครับผมแลกได้ในร้านเกลือตอนนี้นะครับผมตอนนี้หมายความว่าตอนที่คลิปนี้ลงนะยังมีให้แลกอยู่
受けてごらん。
โอเค หลังจากนี้ก็ ต้องเปิดหานะครับ
ついてきてくれて感謝するぞ。
บอกเลยว่า แรงมากแล้วก็ได้ใช้กับบอสใหม่ด้วยบอสที่ปัจจุบันนี้นะครับผม บอสเสือที่ rerun มานะครับผมได้ใช้นะแวนการ์ดเกได้ใช้ ครับแรง อ่าอันนี้กวาดแถวหลังนะครับแล้วก็ อันนี้มาตีบอสนะครับ แล้วเกปักธง โอเค ผมว่าประมาณนี้น่าจะได้นะครับ
受けてごらん。
อืม แค่ปักธงก็ตายแล้ว
はは、すべては指揮官の実力のおかげだな。
ยังไม่ต้องถึงขั้นน้องดาวี่เลย เกก็คือทำของไว้ก็ดีครับผมมันได้ใช้นะครับผมคือตัวละครในเกมนี้บอกได้เลยว่าได้ใช้ทุกตัวนะครับพยายามทำของไว้หลายๆตัวหน่อยนะครับผม คือมันมีหลายคอนเทนต์ได้ทำอ่ะแล้วในแต่ละคอนเทนต์จะ require ตัวละครที่มันแตกต่างกันไป นะครับไม่ได้หมายความว่าแบบเอ้ยมันไม่ได้เหมือนแบบเกมเกมอื่นที่แบบก็หาดาวครับไปได้ทุกคอนเทนต์อะไรเงี้ยนะครับผมมันเกมนี้มันจะไม่เหมือนกันนะครับ เกมนี้จะใช้แทบทุกตัวละครเลยบางทีตัว
受けてごらん。
สามดาวสี่ดาวเราก็ได้ดึงมาใช้ได้ดึงมาเล่นนะครับผมเพราะความสามารถของตัวละครเขา อ่า นะครับผม
すっかりうちの虜になってもうたんやな。
น้องดาวีตอนนี้ก็ยังกดได้อยู่นะครับผมเวทแรงๆเลย นะครับรีรันมาแล้วนะครับผม ที่เรามีกิจกรรมมาให้เล่นกันนะครับแต่ว่าตัวละครมันก็มีอยู่แล้วละในตู้นะผมจะไม่ ปักธง ก็อันนี้มาตีบอสนะครับมาลองดูฮะ บอสก็จะเป็นตัวใหญ่สุดด้านหน้านะครับผมคิดว่านะมันก็ไม่เชิงบอสเราเป็นมินิบอสมากกว่าอันนี้ปักธง
受けてごらん。
ปักธงก็ตายแล้วฮะ
全員お疲れ。
โอเคครับ ชั้นห้าผ่านไปได้อย่างรวดเร็ว นะครับประมาณนี้เน้นเอาผ่านนะผมเน้นผมบอกแล้วนะผมเน้นเอาผ่านนะครับผมไม่เน้นเอา เขาเรียกว่าไงอ่ะเอาแต้มนะครับผม อ่าอันนี้ต้องดูกัน อ่ะอันนี้แถวหลังอันนี้แถวหลังแล้วก็ ถ้าแถวหลังหมดอ่ะยังไงดาวี่ก็ตีตัวหน้านะครับผมจะสลับที่ไปก่อน โอเคประมาณนี้
受けてごらん。
จริงแค่น้องอ่ะเตะแก้วเซเลียเตะแก้วก็จบแล้ว ปักธงลงบอสตายเลย
はは、すべては指揮官の実力のおかげだな。
นะครับ จริงๆหอธาตุมันก็ นะครับผมถ้าเอาตัวแพ้ธาตุมาจะบอกว่าไม่ยากที่คิดก็ไม่ได้เนาะก็เอาตัวแพ้ธาตุมาเนาะตัวที่ชนะธาตุอ่ะเอาตัวที่ชนะธาตุมาแล้วก็ วางแผนการคำนวณ skill ดีๆครับว่าอันไหนโดนอันไหนอะไรเงี้ยนะครับผมแล้วก็มาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับเน้นผ่านนะครับไม่เน้นแบบ เขาเรียกว่าไงอ่ะไม่เน้นเอาแต้มเนาะแล้วก็ชั้นหกนะครับชั้นหกเป็นต้องมีธาตุสองมืดสองนะครับผมธาตุแบบ อ่าแสง แสงสองมืดสองนะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน แสงสองมืดสองนะอย่างต่ำแสงสองมืดสอง ไดอาน่าต้องมีผมบอกแล้วไดอาน่าก็คือต้องอยู่ในทีมรอไว้เลยอะเพราะว่ามัน สามารถทำให้ตีธาตุแรงขึ้นแสงสองมืดสองเหรอแสงสองมืดสองผมหาก่อน มืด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  มืดผมเอาเป็น เซตนี้ มั่นใจว่าแรง อ่าอีคิปของเราเสร็จเลยแล้วก็แสงสอง อ่ะแสงผมเอา นี้ไปแล้วกันนะเผื่อไปตีนะไปฟาด แล้วก็แสงอีกตัวหนึ่งจริงๆน้องจัดก็ได้นะแต่น้องจัดใช้เพชรเยอะนะครับผมเอาเป็นน้องแองไปแล้วกันแต่ skill หมู่ skill หมู่ตอนนี้ถามว่าเยอะไหมก็ ก็พอมีนะครับผมเดี๋ยวลองดูอีกที ว่ายังไงก็ไม่น่ามี skill หมู่ตัวอื่นละ นะครับประมาณนี้ละกันนะครับอันนี้คือตัวละครผมก็ มีครบทุกตัวแล้วล่ะในเกมนะครับแค่ชุดไม่ครบไปเฉยนะฮะ ประมาณนี้นะครับยังไม่มีตัวใหม่เข้ามาลาฟิเทียครับ รอกันอยู่อะ อ่า เดี๋ยวมาคำนวณก่อนเลยครับ บัฟปึ๊บอันนี้เตะแถวหลังอ่ะ จะเตะยังไงให้โดนทุกตัวนะครับผมแล้วก็ บันนี่ขีบผมระเบิดหมู่อะดิ ระเบิดหมู่ก็ จริงๆแค่เตะไปก็น่าจะไม่รอดแล้ว ก็คืออ่ะผมดวนแถวหลังเนี่ยน่าจะไม่รอดแล้ว เหลือแค่แถวหน้าสองตัว อ่ะได้อยู่ผมว่าแถวนี้ได้ถ้าไม่ได้เดี๋ยวเราก็มาเลีย ชั้นหกนะครับชั้นสุดท้ายนะครับผมสำหรับหอคอยทาสหรือว่า
受けてごらん。
Tower of Pride
いや。
อ่าโอเค หมื่นเก้าเอา อ่ะแสนเจ็ดไปเลย
こたびも打ち勝ちましたね。
คือถ้าเล่นแองเจลิก้าไอ้น้องแองนะผมน้องแองเจลิก้าเนี่ย พยายามให้น้องแองตีตัวที่เลือดเยอะนะครับเพราะน้อง skill ของน้องแองเขาจะขึ้นอยู่กับ max max เอช พี ของของมอนเนาะ ไม่ว่าจะเป็นบอสหรือเป็นอะไรก็ตามนะครับ max เอช พี นะครับสำคัญนะขึ้นอยู่กับ max เอช พี ของเขา นะครับในตีเป็นรูปบวก นี่ผมว่าได้ละ
受けてごらん。
เน้น skill หมู่เยอะๆนะครับที่นี่ เตะมาก็จะตายหมดละอันนี้ระเบิดเบิดข้างหลังไปแล้วก็ฟาด เหลือพันเดียวครับนี่สามแสนนะคือ
お疲れ様でした。
max เอช พี ไม่ได้หมายความว่า เอช พี ที่เหลืออยู่นะครับของบอลนะ max เอช พี ก็คือ max เอช พี ครับจำนวน เอช พี เต็มของบอล เอามาคูณกับเปอร์เซ็นต์นะครับของน้องเขาแล้วก็ฟาดเข้าไปเลย มันก็เลยแรงนะครับผม เล่นได้หลายคอนเทนต์นะครับผมทำให้คอนเทนต์เนี่ยเล่นง่ายขึ้น มากๆนะครับเล่นง่ายขึ้นในหลายๆคอนเทนต์เลยถ้ามีนะครับกับน้องแองเนาะ น้องแองไปฟาดบอสฮะ ลองดูกันครับ
受けてごらん。はっ。
ปึ๊บปึ๊บปั๊บปั๊บ บึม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 หายเลยว่าแล้ว
私が導かなければ
น้องอีคิบันนี่ผมทำไว้แรงมากแล้วเก็บไว้พีพีด้วย
不安に苛まれる身よ。
<laughs> มันก็เลยแรงนะครับผมไปฮะไปกันต่อครับ ชั้นนี้ก็น่าจะเป็นชั้นที่สบายๆชั้นหนึ่ง นะครับใครของไม่มีอะไรยังไงก็ค่อยๆทำเล่นขึ้นมานะครับเล่นเท่าที่ได้นะครับไม่ต้องรีบนะครับผมอันนี้ผมอาจจะของมันอาจจะแน่นนะครับผมของมันจะแน่นเกินนะครับผมก็เลยมันก็เลยดูง่ายเนาะแต่ว่าจริงๆแล้วมันมันก็มันก็ตึงมืออยู่เหมือนกันนะแต่ว่าคำนวณดีๆครับยังไงก็ผ่าน
受けてごらん。
คำนวณการ ปล่อย skill ดีๆอ่าคำนวณไม่ดีก็คือไม่ผ่าน
シャットダウン。
คือมันผ่านไหมมันผ่านแต่ว่ามันเงื่อนไขมันไม่ครบไง ซึ่งผมไม่เอาผมไม่ ไอ้นี่แล้วกัน ผมไม่ปล่อยผ่านแล้วกันเพราะว่ามันจริงๆมันควรจะผ่านได้นะครับ มันควรจะผ่านได้ นะอันนี้เตะปุ๊บตายมาปั๊บปั๊บมา อย่างนี้ผมว่าน่าจะได้
受けてごらん。はっ。いや。はあ。
อืมอย่างนี้นะครับผม
こたびも打ち勝ちましたね。
ง่ายๆเลย มันง่ายเลยไหมมันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นคนสำหรับคนเล่นใหม่ไม่ไม่ง่ายนะครับผม
それそれ
สำหรับคนเล่นสักพักนึงแล้วก็ก็น่าจะง่ายกันอยู่นะครับเล่นตัวชนะธาตุขึ้นมา
それそれ
มีทุกตัวนะครับผมก็คือพยายามมีตัวละครให้ครบทุกตัวนะแล้วก็มีทุกธาตุทำทำเผื่อๆไว้บ้างทำน้อยทำมากแต่ถือว่าได้ทำเริ่มต้นไว้ก็ยังดีนะครับสำหรับตัวละครนะทำทำไว้หน่อยก็ดีนะครับผม
それ。
ทุกตัวนะพยายามทำทุกตัว
受けてごらん。
จะไม่ได้ทุกตัวแบบว่าโอ้ยตัวนั้นก็ทำตัวนี้ก็ทำอะไรเงี้ยนะครับผมแต่ก็ไม่ใช่จะเน้นแต่ตัวเมนอย่างเดียวนะครับผมก็เรียบร้อย
いや。みんな、じゃあね
นะครับตัวนี้ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับ Tower of Pride หกชั้น
これで終わり。
นะอันนี้ผมก็ได้อันดับเนี่ยเก้าร้อยกว่านะครับผมเพราะว่าผมไม่ผ่านเงื่อนไขอะไรหลายๆอย่างนะครับแล้วก็ เขาเรียกว่าไงอ่ะการ evaluate อ่ะมันจะมี skill evaluate นะก็คือ skill การจัดการนะครับผม skill การคิดวิเคราะห์ของเราเนี่ยก็จะมีผลด้วยนะครับผมมันก็จะมีบอกอยู่ในบรรทัดสุดท้ายนะครับเวลาเข้าไปเล่นจริงๆมันจะมี evaluation skill มาให้เนี่ย evaluation point เนี่ยอันเนี้ยข้างล่างเนี่ยนะครับผมจะไม่ขึ้นเป็นนาฬิกาให้แต่จะเป็นโบนัสเสริมของเรานะครับเพราะว่าเนี่ยก็คือแบบว่าเขาเรียกว่าไงอ่ะคือเขาจะบอกว่า คือพยายาม พยายามจะ เขาเรียกว่าไงอ่ะแต้มเนี้ยใช้ให้เราพยายามจบให้ได้ภายในหนึ่ง turn แล้วก็ลดการใช้แบบว่าเขาเรียกว่าไง character ให้มากที่สุด นึกออกไหมก็คือแบบว่าใช้ตัวให้น้อยที่สุดสมมติว่าเรามีในทีมเรามีห้าตัวเราใช้สามตัวสามารถจบได้แล้วอะไรเงี้ยจะได้แต้ม evaluate เยอะขึ้นนะครับผมอันนี้ก็ปล่อยพวก end game เล่นไปนะครับผมสำหรับเราก็ เล่นชิวๆก็ผ่านก็ผ่านโอเคนะครับผมก็เน้นแค่นี้พอเน้นผ่านนะครับผมอันดับก็ สามร้อยกว่าจะมาถึงนี้แล้วก็ได้รางวัลรางวัลขั้นต่ำสุดละก็ไม่ต้องซีเรียสโอเคฮะสำหรับ Power of Pi ก็ ขอปิดเพียงแค่นี้เนาะเพราะว่ามัน ไล่มาตั้งแต่ชั้นหนึ่งชั้นหกละผมแยกคลิปไว้ให้แล้ว โอเคครับงั้นเดี๋ยวจะครั้งหน้าจะมีคอนเทนต์อะไรใหม่ก็เดี๋ยวมาเจอกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ